แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ ก็มาเจอกับระดับแรง 2,700 นะครับค่าพลังนะ ค่าพลังทีมนะ ของเราก็มาในแผนรูปแบบใหม่นะครับ 4-4-2 นะ ก็ไม่ใหม่นะ ก็เหมือนเดิมอ่ะ แต่ว่าผมก็หาแผนเล่นไปเรื่อย หาแผนที่มันเข้ามือนะ ก็ทำไปทำมาก็มาลองเล่นแผนนี้นะ สายเปิดหม่งนะครับ จริงๆอยากมีแผน 4-2-4 นะ ไม่มาสักทีนะทุกคน ถ้ามีเนี่ยแม่งจะโคตรแรเลย คือแบบใครมีเนี่ยแบบว่าถือของแรไว้ในมือเลยนะ ผมว่าเป็นแผนที่ว่าใช้ ขึ้นแรงได้ดีนะสำหรับสายเปิดหม่งนะ เพราะตอนนี้มันก็เมตาเปิดหม่งนะ ของเราก็เจอโค้ชเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ อันโตนิโอคอนเต้นะ ของเราโค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะ ของเขาใช้เนี่ยคอนเต้ ติดนะครับเขาติด เดี๋ยวทุ่มครับ เขาติดโยงไปลูกนี้ คามาบังก้า โรดี้รอ โยกสิครับ รออะไรลูกนี้ไม่เควินเดอะบอยนะครับ เท้าช่างทอง เฮ้ย โอ้อาจารย์เดอะบอย ยกขึ้นมาลูกนี้ บงเรียบร้อยไหม ไม่เข้านะครับ เป็นไงได้ทักทายไปหนึ่งลูกนะครับ เขามีเบคแฮมด้วยว่ะ โอ้ โอเค มาควินยอสช่วยได้นะครับ ลูเบนเดอาร์ต จ่ายขึ้นมา คริสเตียโนโรนัลโด อาวาโล โมราต้านะครับ ตัวนี้มงดีเหมือนกันนะทุกคน โมราต้าเนี่ย เดอะบอย อุ้ย คิดว่าเจมจะวิ่งนะเมื่อกี้ โอ้ไปหยุดชะงักเฉยเลย โรดี้ประคองนะครับ โรดี้วิ่งมา ซอนฮึงมิน โอ้เขาใช้กองหน้าเป็นเนี่ยนะ ยานโคเลอร์นะ สูง 2 เมตรกว่านะทุกคนตัวนี้ เฮ้ย ไม่เสียบอลง่ายๆนะ ดีเจม คิวเดบอย แทงมา เอาถึง อัลวาโร โมราต้า โอ้ย กดผิดนะครับ จะส่งแบบเลียดนะ ไม่ได้นะ ลูเบนเดอาร์ตได้นะครับ เควินเดบอย รอจังหวะ จ่ายมา โรดี้ ไม่ถึงนะครับ เดบอยเขา เดบอยอีกครั้ง อัลวาโร โมราต้า โอ้โห ติดว่ะ คุกคิก คุกคิกนะ ของเขาก็แผนเปิดหม่งนะครับ เป็น 4-1-3-2 นะ แบบกว้างนะทุกคน บูโน่ อัลวาโร โมราต้า แทงมาลูกนี้ไม่ถึงเดอะบอยอีกแล้วนะครับ เราแทงอย่างเดียว แทงออกข้างอย่างเดียวนะครับ ไม่เน้นทำตรงกลางนะทุกคน ยากนะทุกคนแผ่นเนี้ย เขาทำตรงกลางยากมาก โอ้โห โคเลอร์อย่าให้ได้หม่งแล้วกันตัวเนี้ย ตัวอย่างสูง เอาละครับ ขอติด รอ โรดี้ เห็นแล้วยกขึ้นมาลูกนี้ เควินเดอบอย ไม่ต้องทำอะไร เปิดเข้าไปลูกนี้ อันวาโรโมราต้าเรียบร้อย 1-0 โอ้โห ยิงเข้าเฉย คือเป็นฝั่งตรงข้ามคงหัวร้อนนะทุกคนนะ เป็นใครใครก็หัวร้อนนะ โดนแบบลูกโหม่งแบบอย่างเงี้ย ไกลๆอย่างเงี้ย เขาติดใจไหมติดเบคแฮม เดี๋ยวเขาได้เปิดครับ บูโน่ โอเค ตัดได้ครับ ดีอาร์ต อัลวาโร โมราต้า จ่ายมาอีกแล้วครับ เควิน เดบรอย แทงมาลูกนี้ โอ้โห แทงผิด เดบรอย แทงอะไรเนี่ย โอ้โห กะจะจ่ายตัดหลังไปนะครับ ไม่ได้ เควิน เดบรอย จ่ายมา ลิเจม ไม่ได้นะครับ โดนซอนฮึงมิน แย่งออกไปได้นะครับ แต่ซอนฮึงมินเขาเปิดบอลไม่ดีนะ เราไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเขาจะเล่นเปิดโหม่ง ไปกลัวทางเดวิดเบคแฮมดีกว่านะ โอเคครับ ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 1-0 ลุยกันต่อครึ่งหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ต้องมา ใครไม่เปลี่ยนไม่รู้ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนฮาแลนด์ทุกครึ่งหลังนะ แล้วก็เป็นควาเดโดนะครับ ลงมาแทนเควิน เดบรอย มา โมราต้าผมก็เอาลงอยู่นะ ลองเล่นดู ลองเล่นตัวใหม่ๆบ้างนะครับ โรดี้ จ่ายมา ลูเบเดียร์ส คามาบังก้า อุ้ย โดนไปแคมตัด ไม่ถึงเป้า โอเค บูโน่ยังวิ่งเร็วนะครับ วิ่งมาตัดบอลได้ คามาบังก้า แทงลูกนี้ เอ้ย ฮาแลนด์ หลุดเป้า โอเคครับ ลูกนี้ ฮาแลนด์ต้องลองแล้ว ซัด โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห มุมมีอยู่แค่นั้นนะ ยิงแบบย้อนทางผู้รักษาประตูไป ยังเดือด โอ้โห เออร์ลิง บอลฮาแลนด์นะ เปลี่ยนตัวลงมาได้ยิงเลยอะ เท้าซ้ายด้วยนะเมื่อกี้ โอเค ได้บอลนะครับ คอสติด จ่ายมา คามาบังก้า ลูเบเดอาร์ต ใจเย็นนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เรา จ่ายมา บูโน่ เฟอร์นันเดส แทงออกมาลูกนี้ คอสติด ได้เปิดหรือเปล่า ยก ไม่ได้นะทุกคน เอ้า เราได้ฟาวเฉย โอ้โห ถ้าอาโนมาไม่ทันนะ ได้เปิดแล้วเมื่อกี้ได้ไปลุ้นแล้ว เขาติดนะครับ ไม่ต้องคิดอะไร ยกดีกว่า ยกไปเลย เขาติด ยกมาลูกนี้ ติด ลีเจม ใจเย็น รอ โอเค โรดี้ แทงครับลูกนี้ กัวดาโด ยกขึ้นมา ฮะแล่น เรียบร้อย 3-0 โอ้โห อย่างโกงอ่ะทุกคน ไอตัวนี้แม่ง คือ ถ้าได้เปิดแบบ เขาเรียกว่าไง ชิปอ่ะ หยอดหยอดมา แม่งกระโดดชนะหมดทุกตัว โกงมาก ฮาแลนด์นะ อัลวาโร โมราต้า จ่ายมา โรดี้ แทงมาลูกนี้ กัวดาโด หัก หลบ จะป้ายออกแบ็คให้ลีเจมนะครับ ไม่ได้ ลงมาช่วยนะครับ โรดี้ ลงมาคุมแดนกลางนะครับ เฮ้ย โอ้ย โคเลอร์จ่ายไม่ดีนะครับ เขาติด บูโน่ ฟาร์นันเดส รอจังหวะ รอจังหวะ ไม่รีบ ไม่รีบ จ่ายมาลูกนี้ กัวดาโด รอลีเจม ทำชิ่ง วันทู กัวดาโด ได้บอล แทงมา ไม่ถึงลีเจม โห ไม่งั้นได้ลุ้นอีกลูกนะ โอเค โรดี้เราเก็บหมดนะครับ เอา เฮ้ย กระตุกเฉย ชิบหายละ อุ้ย อุ้ย โอ้ จาน โอเค ยังได้นะครับ เขาติด ยกเลย ยกขึ้นมาจะหยอดลูกนี้ ฮาแลนด์ อย่างน่ากลัว กระโดดมาแบบ <laughs> ลอยมาทั้งตัวแม่ง โคตรเดือด ฮาแลนด์ เขาติดลูกนี้ครับ จ่ายสั้น โคโรโดคืน เขาติด ยกขึ้นมาติดอีกแล้วครับ ไม่ได้นะ
Excelente anticipo.
เล่นสั้นครับ เล่นสั้น เขาติด จ่ายมาลูกนี้ โคโรโด จ่ายกลับมาเหมือนเดิม เขาติดจากกระชาก ไม่ได้นะ ไม่ผ่านครับ เฮ้ย เฮ้ย เขาวิ่งแล้ว เขาวิ่งแล้ว โอ้ย โดนแทง ลูกนี้เรียบร้อยไหมเนี่ย เอ้า เลวานจับบอลพลาดครับ จ่ายปาดมา ทิโบกูตัวออกมารับได้ครับ โอ้โห กูตัวบอกขอนอนนานๆนะ โอ้ย เข้ามาเป็นก้า โอ้ย แรงหมดแล้ว โอ้ย โดนเบคแฮมด้วย เฮ้ย ทันเป้า อาโน ยกมาลูกนี้ เอ้ย ยังติดนะครับ ติดกองหลังเรา เฮ้ย บูโน่ ใจเย็น ใจเย็น เบคแฮม โยกขึ้นมาก็ติดอีกครับ โอ้โห เจอแมตช์อัพเข้าไป โอ้โห เขาคงเซ็งอ่ะ ไม่มีโอกาสได้หม่งเลยนะ เบคแฮมยกขึ้นมา มาคินยอสเป็นไง โอ้โห กระโดดอย่างสูง เขาติด จ่ายมา อัลวาโร โมราต้า แทงกลับมา เขาติด ทำชิ่งวันทู อุ้ย ไม่ถึง บอลไม่ถึงบูโน่ ไปแล้ว คามาวิงก้าบอกเอาอยู่เอาอยู่ เบคแฮมนี้ได้คอร์สไปรอบนึงไหมแต่ว่าโดนเขาว่าคอร์สไม่แม่นนะหมายถึงว่า กองหน้าเขามีตัวประกบนะก็เลยไม่ได้หม่งเมื่อกี้นะครับ อัลวาโร โมราต้าแทงมาบูโน่ จ่ายด้วยความมีเซนส์นะครับแล้วคอติดยกขึ้นมาฮาแล่นโอ้โห ไม่เข้าได้ไงวะ ดูดิฮาแลนด์แม่งกระโดดโขกได้หมดทุกคนทุกลูก แล้วขอยกขึ้นมาลูกนี้ เรียบร้อยจบเกมครับ3-0สายเปิดหม่งนะของเขาก็สายเปิดหม่งเหมือนกันนะแต่ว่าเจอของเรามีโอกาสได้เปิดหม่งมากกว่านะก็เลยชนะไปด้วยสกอร์3-0นะ โอ้โห สนุกจริงๆนัดไหนเกมไหนที่ชนะเนี่ยมันมีความสุขจริงนะทุกคนเนาะ ก็ขึ้นแรง 1,700 ไปแล้วนะครับก็ไต่ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ